คนที่มันไม่มีใครเอาคนโสดคนเศร้าคนเหงาจดหนักเจ็บเบามากองอยู่ตรงนี้เมื่อวานนี้พี่คิดบอกพี่คิดถึงอ้อมขึ้นมาทันทีเลยเพราะว่าพี่ต้องซ้อมคนไม่มีแฟนนะพี่บอกไอ้อ้อมมันไม่ให้ร้องเพราะว่าร้องเพลงนี้แล้วไม่มีแฟน
ใช่ แต่ร้องได้บนคอนเสิร์ตอ้อมไม่เกี่ยว
เรา
แล้วอ้อมยังไม่มีอยู่
ก็ทดเอาไว้ก็ได้ ตอนสาบอะ
อ๋อเราไม่ร้องไปร้องตอนนั้น
เราก็ไม่ร้องตอนสาบเราก็ให้คนดู
เรางิบไว้ เยี่ยมเฉียบถูกต้อง เพราะว่าร้องปุ๊บที่มีอยู่หายกิ๊บเลย
จริงเหรอ
ไม่ได้พูดเล่น
แล้วตอนนี้อ้อมโสดเหรอ
โสด สนิทใจ
แล้วมันไม่โสดกับโสดมันต่างกันไงวะ
เอออะไรนะ
ไม่โสดกับโสดมันต่างกันยังไงพี่ไม่รู้พี่ไม่เคยมีไง
ตรงไหนมันไม่ต่างวะชื่อมันก็ไม่เหมือนอยู่แล้วไม่โสดกับโสดพี่คำว่าไม่อะโสดมันคือมีไม่มีใคร
ไม่แล้วโสดโสดกับไม่โสดอันไหนสบายกว่ากัน
ถ้าเราเจอคนที่ดีการไม่โสดมันก็ดีแต่ถ้าคนคนนั้นอยู่แล้วไม่ดีโสดก็ดีกว่า
ดีคือไงวะ
เอาเวรแล้วเว้ย
ดีคือต้องยังไงบ้าง
เออ
ไม่พี่อยากรู้จริงๆว่าการ
เว้ย
มีแฟนที่ดี
อ้าว
แต่สำหรับพี่อ่ะ
ค่ะ
พี่คิดว่า คนละ50-50อ่ะสเปซ50-50 คือเราให้เขา50แล้วก็เขาต้องให้เรา50
อืม เขา แต่พอมีแฟนอะถ้าช่วงแรกอะพี่อาจจะติดแฟนพี่ก็จะเผลอให้เขา100แล้วพี่ก็จะอยากได้จากเขา100
ก็ถูกไง
มันช่วงแรกแต่พอช่วงที่มันเริ่มกระดึบออกอะนิดนึงจะเริ่มรู้สึก100ก็เริ่มหนักไปแล้วขอเป็นตัวเองบ้างนี้ ขออยู่กับตัวเองบ้างเริ่มอึดอัด
อุ๊ยตายแล้วมีอึดอัดด้วยเหรอ
บางที บางทีตอนแรกที่มันเป็นแฟนกันก็
พี่อยากมีแบบไม่อึดอัดพี่อยากอยู่ โอ้แต่พี่เผารูตูดูอยู่แล้วพี่อึดอัดไม่เป็น
พี่ต้องลองมีก่อนแล้วพี่จะเข้าใจ
เออ
พี่ต้องลองมีก่อนพี่ไม่พี่มีแฟนครั้งสุดท้ายกี่ปีแล้วดีกว่า20 30 40
ปะมึงเนี่ย
เอาอยู่ๆด่าพ่อว่ะเอาสิมาอ้าวอยู่ๆธงชัยให้พรด่าพ่อว่ะเออเฮ้ยเฮ้ยมาเลย
40 ปีปะมึงเนี่ย
50เหรอ
<coughs> ประมาณนั้นอะ
เห็นไหม
คือต้องตั้งแต่เรียนหนังสือคือ มันมีแต่เรื่องเพศครับมันไม่เป็นเรื่องแฟน
<laughs> อ้อมอยากจะหันไม่โอ้พี่น้อยมากับพี่แดงตาม
ไม่มันเป็นเรื่องจริงเป็น มาแล้ว
เอาไม่เอาว่าเขาตามแล้วว่ะพี่
มาเต้นแล้ว มันไม่มันถ้าเผื่อว่าเรื่องนั้นมันเป็นเรื่องแฟนก็คนละเรื่องกันใช่ป่ะ
ค่ะ
แฟนนี่คือรักกันให้
อ่าฮะ
รักกันคบกันให้กำลังใจกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็แต่ถ้าเขาเราก็แคร์เขาพี่น้อยเข้าไปแล้วโอ้โหพี่น้อยสวัสดีโชคชัย
อ่าฮะ อ่าฮะ เอามาอ่ะพี่น้อย on air อยู่นะคะ <laughs> พี่คิดว่าเรามาคุยเล่นเหรอคะนี่เรา
<laughs>
on air นะคะเราพูดเรื่องหวยด้วยนะคะ
พี่น้อยไม่เคยถูกหวยเลย
พี่
ไม่ถูกเลยไม่เฉียดด้วยงวดนี้
พี่น้อยซื้ออะไรไปคะ
ไม่บอกเลขอายเขา
ไม่ แล้วที่ออก
ซื้อลอตเตอรี่จริงๆไม่ถูกเลยสักใบเฉียดก็ไม่มีห่างไกล
เฉียดก็
พี่มันแล้วมันออกอะไรสองตัว
7
75 แล้ว3ตัวออกอะไรอ้อมอยากรู้ที่อ้อมฝันมันใช่ป่ะ
75 อืม
เดี๋ยวเห็นไหม search กันตุบตับตุบตับตุบตับ
เซิร์ชเนี่ย
เนี่ยคอหวยทั้งนั้นนะเราเนี่ย
คอทั้งนั้นละ
ทั้งนั้นเลยแต่ไม่ถูกไม่เฉียดเลย
ทั้งนั้นเลย เห็นไหม
นี่ใส่เสื้อแดงกะให้ถูกหวยกันหรือเปล่าเนี่ย
เลขท้าย เลขท้ายสามใช่ครับวันนี้สีมงคล
สีมงคลเป็นสีแดง
สามตัวเป็น631
631เหรอฮะ
432อันนี้เลขท้ายนะครับ
43210 ค่ะขอบคุณนะคะนี่คือเลขท้าย3ตัวนะคะคุณผู้ฟัง
แล้ววันที่1 943703
ไม่ถูกไม่เฉียดไม่อะไรกันเลยค่ะพี่เบิร์ตไม่ถูกใช่ไหมคะพี่เบิร์ตไม่ได้ซื้อ
ไม่เฉียด ไม่ได้ซื้อไม่เคยซื้อ
ดีค่ะแต่ทางเราก็แน่นอนค่ะคนหมู่มาก
มีใบอะไรเป็น75นะจ๊ะรู้เขาถูกกันมากพระจันทร์นะเบิร์ต
เฮ้ยพี่น้อย วันนี้รัชดาลัยเรื่องวันนี้รัชดาลัยเรื่องจริงใช่ไหม
วันนี้ไม่ได้นะพรุ่งนี้ฮะ
อ๋อวันนี้ไม่มี
วันนี้ไม่มีครับไปดูกันนะราชดาลัยลิขิตรักชิงบัลลังก์
อ๋อ
ค่ะนี่นะคะนี่คือการจัดวิทยุที่เหมือนไม่ได้จัดวิทยุนี่เปิดวิทยุ on air อยู่คุณผู้ฟังคงบอกว่าอะไรกันวะ
ก็คุยกันไงก็คุยกันได้ท่านผู้ชมครับผู้ฟังครับคุยกันได้
อะไรเธียเตอร์
คือถ้าบอกว่า สงสัยแล้วก็ถามกันเราก็อยู่ด้วยกันแล้วก็ฟังเพลงด้วยกันแล้วก็เปิดฟังกันใช่ไหม
ใช่
เออ
โฆษณาก่อนไหมหรือไม่โฆษณา
โคตรก็ได้ไม่โคตรก็ได้
เอาโฆษก่อนนะปันเดี๋ยวว่าคุณลูกค้าก็จะเสียใจ
ใช่คนเดียวจะอยู่ทำไมก็อกมันมีไว้หักแค่ออกมาพักตรงนี้บอกใครให้เข้ามาช่วยรับที่ติดอยู่ในใจมาเล่าให้ฟังหน่อยเด้
มีไว้ ฮะ
มันเจ็บไหมอ่ะ
อุ้ย อุ้ย อกหักมันเจ็บไหมคุณผู้ฟังส่งมา
มันเจ็บไหม
ช่วยบอกพี่เขาหน่อยเขาไม่เคยมีแฟนเขาไม่เคยผ่านประสบการณ์การอกหักเขาจะไม่เข้าใจคนอย่างเราหรอกว่าเราเจ็บหรือไม่เจ็บ
พี่อยากรู้
อกหักเจ็บไหมคะ
อกหักเจ็บไหม
อกหักเจ็บกด1สวัสดีพี่ไว้ค่ะน้องเขาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับใคร
อกหักกด1เอ้ยอกหักเจ็บ1กด2ถ้าคุณไม่เจ็บอก3ถ้าคุณไม่เคยกด3 1เจ็บ
อ๋อ
2ไม่เจ็บ3ไม่เคย
เออ
ของพี่เบิร์ดกด3
ของพี่เบิร์ดของเบิร์ดไม่ มากดเบิร์ดเดียวกัน
ทำไมถึงคิดแล้วพี่คิดว่าอกหักเจ็บไหม
ก็ได้ พี่ว่ามันเจ็บไม่เจ็บมันอยู่ที่ตัวเราเองแหละ
พี่ยังไม่เคย
พี่ไม่เคยแบบว่า
ใครก็ได้ช่วยมาลองหน่อย
ไม่เอากลัว
นั่นไง10ปากว่าไม่เท่าตาเห็น
มันเคยแต่เอามันไม่เคยจะแบบว่าไปรักเขา
เอ้ยพี่ on air อยู่พี่ใจเย็นๆก่อน on
ก็มันพูดจริง
ก็พี่
อ๋อออน
<coughs> on air อยู่พี่ใจเย็นๆก่อน
ออน เออ
ทางเราก็ on air
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ
ก็เคยแต่มีอะครับไม่เคยแบบว่า
ไม่เคยคบ
ไม่เคย แล้วคบไปคือยังไงคบไปที่บ้าน
ไม่เคย คบคือเราไปมาหาสู่กันเราจริงจังเราใช้เวลาร่วมกันไปกินข้าวมีอะไรปรึกษา
ไปที่บ้านจริงจัง โหน่ามีจังเลยอยากมีอย่างนี้นะ อยากมีบ้างอ่ะ
ก็วันๆพี่อยู่แต่กับพี่น้อย กับทีมงาน
เออ
กับพี่เล็ก
เออก็ใช่สิ
พี่ก็เลยไม่มีใครไงพี่ต้องหนี
พี่ต้องไม่เจอพี่น้อยเราหนีพี่น้อยกัน
พี่ต้องหนีก่อนก่อนอื่นอ่ะพี่ต้องมีโทรศัพท์เป็นของตัวเองแล้วพี่แอบไปคุยกับคนอื่น
อ๋อเดี๋ยวนะครับเพราะท่านฟังผมจะเล่าให้ฟัง เบิร์ดเนี่ยนะเบิร์ดไม่รู้เลยว่า
เราดังๆ
การที่ เสียงประตูดังแกรกเนี่ยมันเปิดประตูออกมาเนี่ย มันทำให้ชีวิตมันทำให้แบบใจเรามีความสุขได้มากขนาดไหน พี่เบิร์ดไปโตเกียวเว้ย
อืม
พี่เบิร์ดพักเพนนินซูล่า
อ่า
แล้วพี่เบิร์ดก็พักห้องเดียวกับพี่น้อยซึ่ง ห้องใหญ่มาก
อืม
แล้วตอนเช้าพี่เบิร์ดว่าพรุ่งนี้กูจะกบฏพี่จะออกไปเที่ยวคนเดียวตอนเช้า
โอ้ยตาย
โอ้โห เป็นไงเท่มาก
อ่า
ตื่นเช้าขึ้นมาแต่งตัวย่องย่องย่อง
อ่า แล้ว
แล้วก็ไปแต่งตัวจนกระทั่งแต่งเสร็จแล้วก็ยืนว่าสงสารเขาอีกถ้าเขาตื่นมาไม่เจอเราเนี่ย
อ่า
แล้วเขาจะคิดอะไร
อ่า
หายไปไหน
อ่า
ไปมาแล้วมาเจอแล้วเจออะไรเจออะไรไม่ดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เอานะเบิร์ด ลองลองดูสิ เขาเปิดประตูดังแครก
อืม
เฮ้ย แล้วก็เปิดออกมา เฮ้ยประตูมันเปิดได้
เอาพี่แล้วประตูเปิดไปได้ไง
ไม่ใช่เราเปิดประตูเองได้
อ๋ออ๋ออ๋อ
เปิดประตูเองได้แล้วก็ออกมาเองได้
อ่า
ออกมา1 ก้าวแล้วก็ยังไม่มีใครเรียกเลย2 ก้าวแล้ว3 ก้าว4 ก้าวจนมาถึงลิฟต์
อืม
เฮ้ยดีเว้ย กดลิฟต์เฮ้ยลิฟต์เปิด
เอ้าถ้ารีบไม่เปิดก็เครียดอ่ะ
เอ้ยกดไปโอ้ลิฟต์ปิด เอาลงมาข้างล่างข้างล่างทักกันใหญ่ Miss McIntyre hi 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 good morning hi hi good morning 元気ですか
อ่า
เสร็จปั๊บแค่นั้นพอละขึ้นบทพอละ
พี่ลงมาได้แค่เนี้ยเหรอ
แล้วแค่นั้นพี่คิดว่าอ๋อมันโอเคมันดีแล้วล่ะ
โอ้ โอ้ พี่นึกว่าเล่าจนเสร็จอะนึกว่านั่งรถแบบชินคันเซ็นไปทะลุไปประเทศอื่นคนเมืองอื่นแล้ว